สวัสดีค่ะเป็นไงพี่โอ
สวัสดีครับ โอห์มครับ <laughs>
เป็นยังไง กับการย้ายบ้านหลังใหม่
โอ้โฮ ดีครับก็เป็นอะไรที่อบอุ่นดีครับผมก็บ้านหลังใหม่เหมือนโรงเรียนใหม่ที่เหมือนเราแบบได้เติบโตขึ้นอะไรแบบเนี้ยครับผมก็ถือว่า เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ ดีครับ
ตื่นเต้นไหมกับการแบบว่า เออเหมือนเป็นการเริ่มเดินทางครั้งใหม่ของเราด้วย
อ๋อจริงๆตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นก็คิดว่าเหมือนอย่างที่บอกว่าเหมือนเป็นการย้ายโรงเรียนที่แบบเฮ้ยเราโตขึ้นนะเราก็ได้แบบ ได้มาเจอเพื่อนใหม่เจอแบบ community ใหม่ๆนะครับผมรู้สึกว่าเออจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็พร้อมที่จะ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับผม
ตอนแรกตัดสินใจนานไหมเพราะว่าจริงๆแบบว่า
ครับ
เราก็แบบ มีการย้ายไปอยู่3 ปีเลย
อ๋อจริงๆจริงๆเขาผู้ใหญ่ทางผู้ใหญ่ก็ได้ติดต่อมาสักพักแล้วแต่ว่าด้วยความที่เรามีสัญญามีอะไรอยู่โอเคเราก็มีสัญญากับทางสังกัดทางเก่านะครับเราก็รู้สึกว่าโอเคเราได้หมดสัญญากับที่เก่าแต่ว่าที่เก่าก็ดูแลเราดีมากๆแต่ว่าเราก็ย้ายสังกัดมาที่ใหม่ก็ถือว่าเออก็เป็นอีกอย่างหนึ่งครับผม
พักใหญ่ๆแล้ว แต่เหมือนเป็นการย้ายโรงเรียนใหม่ที่มาเจอเพื่อนเก่าหรือเปล่า
เพื่อนเก่าก็ใช่ครับก็เหมือนมีเพื่อนๆมีพี่ๆน้องๆที่อยู่ใน GMMTV อยู่แล้วว่าเฮ้ยมีคนนั้นคนนี้เขาก็แบบโอ้เดี๋ยวเราก็ตอบไม่ทันนะครับในเขาเรียกว่าใน social อะไรแบบนั้นเราก็เฮ้ยกลัวตอบไม่ครบเขาจะโอเคไหมอะไรแต่ว่าโอเคเราก็น่ารักมากๆตอนแรกเราคิดว่าเออจะเป็นยังไงนะแต่เขาก็น่ารักครับผม
หลายๆคนก็บอกว่าก็มาเจอแบบอย่างว่าไม่ว่าจะเป็นขุนเปรมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเก่าเป็นไงบ้าง
ครับ โอ้โฮตอนนี้ยังไม่ได้เจอกันตั้งแต่เซ็นสัญญาเข้ามานะครับแต่รู้สึกว่าก็ได้แบบรับพลังถึงแบบเฮ้ยมาสิเดี๋ยวมาแบบทำนั่นทำนี่ด้วยกันนะหรือมาอะไรด้วยกันนะรู้สึกว่าเออมันดีครับมันดีมันเป็น vibe ที่ดีมาก
เรียกได้ว่ามันจะแบบเหมือนดึงบรรยากาศเก่าๆสมัย3 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ๆโอ้โฮจริงๆ3-4ปีแล้วนะครับผมกับก๊วนนี้แล้วผมรู้สึกว่าเออแล้วอาจจะแบบได้มา reunion ได้มาอะไรกันได้มาเจอกับเพื่อนใหม่ๆเจอกับแบบอีกแบบบทบาทหนึ่งที่มันแบบเราท้าทายขึ้นอะครับผมเราก็ได้นี่ขึ้น
พี่โอมให้การคาดหวังกับการ
ครับ
มาครั้งนี้
โอ้โฮ จริงๆคาดหวังกับตัวเองไหมคือ เราตั้ง goal อีกแบบหนึ่งก็คือเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดไม่ว่าจะได้ในบทบาทไหนก็ตามไม่ว่าแบบเราจะพัฒนาตัวเองให้มันดีที่สุดอะครับผมไม่ว่าในรูปแบบของเรานะครับแต่มันจะเป็นงานในรูปแบบไหนเราก็พร้อมที่จะแบบเต็มที่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆพี่โอมก็เล่นละครเล่นซีรีส์อะไรมาหลายเรื่องเราเคยมีแบบ
ครับ
มีอะไรที่เรายังหรือบทบาทไหนที่เราอยากทำ
อ๋อ เยอะครับเยอะๆเรียกได้ว่าเหมือนละครนี่ก็เล่นมาแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าเราก็อยากเล่นอะไรที่มันแบบท้าทาย challenge ตัวเองแต่ว่าเดี๋ยวรอดูทางผู้ใหญ่ว่าจะให้เราไปในแนวทางไหน
อยากจะ challenge ไปในทางไหนแบบดราม่า comedy หรือว่าอะไร
comedy ก็น่าสนใจครับ comedy ก็น่าสนใจแล้วก็แบบแนวแบบให้แบบ แนวแบบแล้วแต่เลยว่าแบบอยากแบบไหนให้มันยากยากเราก็เหมือนได้พัฒนาตัวเองไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อยากลองแบบเปิดสวิตช์ในโหมดความตลกของเราว่างเตือนนะคะ
ก็น่าจะได้นะน่าจะได้นะผมก็รู้สึกว่าแบบเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราเคยเล่นแล้วแต่มันยังไม่ได้ไปสุดมากแต่เราถ้าเราเล่นให้มันได้ไปสุดจริงมันน่าจะ feel good happy น่าดูเลยนะครับผมใช่
เราคาดหวังยังไงกับแบบหลังจากนี้กับการทำงาน
ก็เต็มที่ครับเต็มที่ทุกๆบทบาทแล้วก็คาดหวัง ให้ตัวเองเนี่ยเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดแล้วก็แบบคิดถึงแฟนๆอยากเจอแบบ เจอแฟนๆ on-site ไม่ว่าจะเป็นในอะไรต่างๆให้มากที่สุดเลยผมก็รอหวังว่าเราจะได้มาเจอกันครับ
อ่ะสุดท้ายให้พี่โอมฝากแฟนๆหน่อยสิให้เป็นกำลังใจกับการแบบว่าเติบโตในบ้านหลังใหม่
ก็ฝากทุกคนครับฝากพี่ๆด้วยพี่สื่อมวลชนแล้วก็ทุกๆคนก็ฝากน้องใหม่ด้วยของบ้านหลังนี้แล้วผมก็จะเต็มที่แล้วก็จะพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดครับผมแล้วเจอกันนะจ๊ะ ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.